สวัสดีครับคุณผู้ชมมาพบกับตาอ้วนชวนหิว หรือเชฟอ้วนชวนแดกอีกแล้วนะครับผมมาเลย มาเราได้ปลาแซลมอนมานะครับปลาแซลมอนที่พี่อ้อเขา แล่ไว้แล้วแล้วเหลือ หัว กระดูกกลางที่ติดเนื้อนะครับ มา เราจะมาทำต้มยำน้ำใสกันนะครับ คุณผู้ชมมาเลย ต้มยำน้ำใสของผมมีอะไรบ้างมาดูเลยเครื่องนะครับ มามีมะนาวนะอย่างแรกนะ มะเขือเทศพริกนะครับ มามะกรูด หัวหอม ตะไคร้นะครับนี่ตะไคร้ ผักชีก็เหี่ยวๆหน่อยอยู่ในตู้ กะเพรานะครับผมข่า ใบกัญชานะครับผมมาแล้วก็มีเกลือนะครับ เมนูต้มยำของผมอันนี้น้ำใสจะไม่ใส่น้ำปลานะครับ เกลือ แล้วก็มะนาวขวดที่คั้นไว้คืออันเนี้ยนะคั้นไว้ผงปรุงรส2สีคราวนี้ครับผม มาเลยนะครับคุณผู้ชมมาเรามาดูกันเลยน้ำเดือดแล้วนะครับคุณผู้ชมเรามาทำต้มยำ หัวปลาแซลมอน หรือต้มยำอะไหล่ปลาแซลมอนกันเลยนะครับมา อย่างแรกเลยนะครับคุณผู้ชมมาเลย ครับนี่ ฮะ นี่ฮะใส่ลงไปครับคุณผู้ชมนี่ ใส่ลงไปครับง่ายๆเลยครับ ดูนะครับ มาง่ายๆเลยครับสไตล์ผม นะดูนะครับ อันนี้เหี่ยวๆใช่ไหม เหี่ยวๆก็ใส่ไปได้มันหอมอยู่ มาใส่ลงไป สไตล์ป่าๆเลยนะครับบ้านๆเลยครับมาคุณผู้ชม ขานะครับสไลด์ สไลด์ สไลด์ครับ อย่าสไลด์มือตัวเองอย่างเดียวพอ ใส่ลงไป ใส่ลงไปนะครับ สไลด์ลงไป มาเดี๋ยวรอแก๊สนิดนึง มา ข่าตะไคร้แล้วนะครับ มา หัวหอมนะครับมาใส่ลงไป มาหัวหอมใส่ไปเลย หั่นใส่ไปเลยเพิ่มความหวาน มาดูนะครับคุณผู้ชม ใส่ลงไป ชึบ ใส่ลงไป มามะเขือเทศใส่ลงไป มา เพิ่มความนัวนะครับมะเขือเทศ ใส่ลงไป ดูนะครับแล้วก็มาดูหั่นด้วยนะครับ กินกระเด็นกระดอนเว้ยใส่ลงไป มะกรูดนะครับ มะกรูดใส่ลงไป นี่ครับเด็ดลงไปเลย ใส่ไปช่อๆไปเลยครับ มา โอ้โหน้ำตำ ใส่ลงไป ดูนะครับโคตรโหดใส่แบบ ไม่ยั้งเลยครับ จริงๆแซลมอนก็ไม่ได้คาวนะ อุ้ยได้เรื่องเลยเนี่ย ได้เรื่องเลย มีหนามด้วยมะกรูดนะครับใส่ลงไป โอ้ มารอให้น้ำเดือดคุณผู้ชม น้ำเดือดนะครับ เดี๋ยวเราเร่งไฟนะครับปืด มาคุณผู้ชมรอสักครู่ เดี๋ยวน้ำเดือดแล้วเราจะใส่เกลือเอ้ยไม่ใช่ใส่เกลือใส่ปลา มาใส่ปลาลงไปเดือดแล้วคุณผู้ชม ใส่ปลาลงไปเมนูนี้ง่ายๆครับไม่ต้องคนมาก ดูนะครับใส่ไปเลยอะไหล่ปลาใส่ไปเลยครับ กินแบบสไตล์บ้านๆนะครับ ทำแบบบ้านๆเลยครับคุณผู้ชม ใส่ลงไป ใส่ลงไปครับ ให้ครบเลยครับคุณผู้ชม มา โอ้โห ตก ใส่ลงไปนะครับคุณผู้ชม ใส่ลงไป มาแล้วก็ทิ้งไว้นะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเกลี่ยให้น้ำมันท่วมก่อนนะครับ เดี๋ยวน้ำมันจะขุ่นนะครับ น้ำใสเราจะกลายเป็นน้ำขุ่นคักไปแล้วครับ มา รออย่างเดียวครับรอให้เดือดครับ เดือดให้แซลมอนสุกนะครับ มา โอเครอสักครู่คุณผู้ชม คุณผู้ชมนะเดือดแล้วนะครับดูนะครับ น้ำเครื่องต้มยำกับปลาเราเดือดแล้วนะครับมาเดือดแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับเดือดแล้วก็ใส่ กัญชาไปเลย เพิ่มความหอมนัว นะครับอันนี้เป็นสูตรผมนะครับแล้วแต่บางคนไม่ใส่ก็ได้นะครับบางคนก็ไม่กินอะไรเงี้ย ใส่ครับว่านิดหน่อยปริมาณมันน้อยครับมันไม่ได้มีผลอะไรครับ ใส่เพื่อเพิ่มความหอมไปนะครับ เอาละครับเนี่ยมันสลดง่ายนะครับใบกัญชา มา ขั้นตอนต่อไปนะครับคุณผู้ชม มาเดี๋ยวเรา จะชิมนะครับแล้วจะปรุงกันนะครับว่ามันออกไปในแนวไหนนะครับเราจะชิมน้ำที่เรา เนี่ยต้มยำไว้นะครับ มาเรายังไม่ได้ปรุงนะเรา เอาน้ำเครื่องกับน้ำปลาก่อนนะโอเคมา น้ำมันจะออกมันจืดนะครับแล้วหวานนิดๆหวานเครื่องปรุงนะครับหวานปลานะครับ <coughs> มาเลย มาขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมจะใช้น้ำปลานะครับประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับใส่ลงไปเลยครับไอ้เกลือพูดผิดเกลือ1ช้อนโต๊ะนะครับ
เกลือ
ประสาทหลอนแล้ว <laughs> ทำไปทำมา มาใส่เกลือไปแล้วนะครับใส่เกลือไปแล้วก็ คนตากล้องขำ ประสาทหลอนยิงโดนกัญชาไปสองชึก
นี่ นี่ยังไม่ทันได้กิน
คุณผู้ชมใจเย็นนะครับผมอาจจะหลอนๆมึนๆนิดนึงนะครับ เพราะว่า งงๆ
อากาศมันร้อน
ทำได้แต่บางที อากาศมันร้อนเลย
เข้าใจอยู่
มา นี่ดูแล้วเหงื่อท่วมเลยในกลางแดดเลยครับ ลมไม่ค่อยมี มาเดี๋ยวลองชิมกันนะครับว่ามันมีความเค็มของเกลือประมาณไหนนะครับมาลอง โอเค เค็มมาละ งั้นเราปรุงนี่เลยครับผงปรุงรสสี
เค็มมาหรือเค็มมาก
เค็มมาเค็มมาผงปรุงรสสีน้ำตาลนะครับเพื่อความ หอมนัว มาประมาณ2ช้อนชาครับใส่ไปเลยเพราะปลาเราเยอะ ครับแล้วก็สีขาว1ช้อนชานะครับ ไม่รู้ลั่นเปล่า โอเค มาแล้วครับ ทีนี้เราก็ คนให้เข้ากันนะครับคนไม่ต้องแรงมากนะครับเพราะว่าปลา เดี๋ยวมันจะเละครับ เอาแค่พอประมาณ เอาแค่พอประมาณ โอ้โหเสียงผึ้งมาฮึมฮึมฮึมเลยครับ หอมปลา มา โอเคคุณผู้ชม เราคนแค่พอประมาณนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวมันจะเละและน้ำมันจะขุ่นไปมากกว่านี้ มานะ เราชิมอีกทีนึงเพื่อความนิ่ง โอเค นัวขึ้นมา มาขั้นต่อไปนะครับใส่ไปเลย พริกผมไม่ทุบนะครับ เผื่อลูกสาวกินด้วยใส่ไปเลย มา อาจจะไปปรุงแยกข้างนอกเพิ่มอีกนะถ้าเกิดจะกินเผ็ดนะครับ มา ทิ้งไว้ให้เดือดสักครู่ นี่ครับคุณผู้ชม ไม่ต้องรอนะครับใส่ไปเลยครับกะเพราทั้งยอดนะครับดูนะครับ ใส่ไปเลยครับเน้นหอมนะครับไม่เน้นประหยัดนะครับใส่ไปเลยครับ เมนูเป็นกับแกล้มก็ได้นะครับบางทีสายดื่มก็อยากจะ ลองพริกแพง มาครับนี่ดู สดไปแล้วนะครับ สลดไปแล้วนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่ให้มันนวดน้ำหอมของกะเพราให้มันสุกก่อนนะครับมาเดี๋ยวเราจะเตรียมปรุงน้ำมะนาวนะครับน้ำมะนาว เราจะปิดแก๊สแล้วนะครับมา ขอชิมอีกทีนึงเพื่อความชัวร์ หอมไหม มา หอมอ่ะกลิ่นปลาแซลมอนไม่มีเลยปลาแซลมอนไม่ค่อยมีกลิ่นด้วยไง หอมแต่เครื่องต้มยำเครื่องสมุนไพรงั้นเลย
สมุนไพร
ใช้ได้ใช้ได้ มา ขั้นตอนต่อไป
ปิดแก๊สก่อนนะ
นะครับเนี่ยจะบีบมะนาวนะครับนี่ครับเดือดแล้วนะดูนะ เบาแก๊สปื๊บมาเบาแล้วนะครับบีบมะนาว ลงไปนี่มะนาวสดก่อนนะครับ มา บีบจนนิ้วปวดครับ มะนาวหน้านี้เหมือนน้ำจะน้อยมากเลย นี่ครับคุณผู้ชม
มะนาวไร้น้ำ
มะนาวไร้น้ำหรือมะนาวไร้เม็ดวะ <laughs> เม็ดก็ไม่มีน้ำก็ไม่มี มาคุณผู้ชม โอ้โห บีบกันให้ข้อมือลั่นไปเลยครับ มา คุณผู้ชมดูนะครับ
ตื่นแล้วตื่นแล้ว
มา คุณผู้ชม ไม่มีแล้วโอเคจบมะนาวหาอะไรก็ไม่รู้ มาคุณผู้ชมมา เอามะนาวขวดเลยนะครับที่ผมคั้นไว้ของที่บ้าน ใส่ประมาณ 2-3 ช้อนโต๊ะครับใส่ไปเลยโอเค มาครับ โอเคมาแล้วเดี๋ยวคนกันนิดนึงนะครับแล้วเดี๋ยวมาชิมกันเลยนะครับคุณผู้ชมรอสักครู่นะครับโอเคครับชมมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับดูนะครับคุณผู้ชมมา เดี๋ยวเรามาชิมกันนะครับคุณผู้ชมมา มาใกล้ๆก่อนเดี๋ยวหก มาเอามาใกล้ๆก่อน เดี๋ยวเรามาชิมกันนะครับคุณผู้ชม มาเลยนะครับต้มยำน้ำใสหัวปลาแซลมอนหรือต้มยำน้ำใสอะไหล่ปลาแซลมอนนะครับคุณผู้ชมมาลองเงินเลยนะครับคุณผู้ชม อย่างแรกเลยผมซดน้ำเลยก่อนนะครับ ใส่มะนาวไปเยอะมากครับมาดูไขมันจากปลาแซลมอนนะครับดูโห เอาละครับ โอ้โหสุดยอด เยี่ยมเยี่ยมปี๊ดดีว่ะ ปี๊ดแล้วก็นัวมาอีกที โอ้ยมันจะปี๊ดได้ไงอ่ะมะนาวกัญชาเท่าไหร่ เฮ้ยสุดยอดสุดยอดสุดยอด มานะเพิ่มความหวาน หัวหอมก่อนเลยนะ หัวหอมมา นุ่มนุ่มมา เอาอะไรก่อน นี่ครับ นะ คีบข้างนะครับดูนะครับนี่เด้งๆลื่นๆเลยครับมา ดูนะครับคุณผู้ชม มาพร้อมหัวหอมมา กินแล้วครับ หอมมันมาก มาคุณผู้ชมเดี๋ยวแหวก นี่ครับช่วงท่อนพุงนะครับนี่คุณผู้ชม ท่อนพุงคีบล่างนะครับมาดูนะครับ ดีกับต้มยำมันจะพุงมันจะออกมันๆนิดนึงเรากินกับน้ำต้มยำเปรี้ยวๆนะดู ละลายในปาก ลื่นละลายในปากเลยครับคุณผู้ชม มาค่อนข้างนะหูดู ค่อนข้างนะเอากระดูกออกก่อนนะกระดูกออกก่อนนะ มา โอ้โหติดกัญชาด้วย กระดูกหล่นเลยหล่นเลยหลุดเลยครับคุณผู้ชม มา ยอด ใจเย็นเดี๋ยวให้กินไม่ต้องกัดกันไม่ต้องกัดกัน
ร้องทวงแล้วอะ
มานี่คุณผู้ชมพุงนะครับพุงท่อนล่างนะครับมา คุณผู้ชมพุงท่อนล่างนะครับเดี๋ยวเอาก้างออกก่อนนิดนึง มาใส่กัญชาด้วยอ่ะนะครับ ลุยเลย ลุยเลยครับคุณผู้ชม พุงท่อนล่างครับ มา เอาท่อนไหนต่อ โหอร่อยว่ะมาคุณผู้ชม เนื้อติดนะครับมา โอ้ยเมนูนี้กินนานมากโคตรอร่อย โคตรอร่อย มาครับคุณผู้ชม ท่อนหัวนะครับดูคอลลาเจนจากหัวปลานะครับ คอลลาเจนจากหัวปลานะผมเลาะออกมาเลยนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ น้ำหน่อยครับเติมน้ำหน่อยครับมาคำโตๆเลยครับ สุดยอด เยี่ยม สุดยอดเลย หนังหัวปลาโคตรมันเลยครับ โคตรมันอะเนี่ยเอาให้หมดเลย นี่ครับนี่หนังที่หัวปลานะครับ คุณผู้ชมเอาเนื้อด้วย โหโคตรลื่นอะกินหลายทีมากยังไม่ปิดคลิปเลยครับเนี่ยมาเอาให้จบ ทีเด็ดว่ะ ถูกใจมาก ถูกใจมากครับคุณผู้ชม นี่ยังไม่หมดครับใครว่าเด็ดนะครับ มาจะให้เด็ดฝันนี้ก็ต้องลูกกระตาปลาแซลมอนครับ กอกกิ้งเหลือบมองเราแล้วเหลือบมองอีกนะครับ มา เดี๋ยว นี่ เอาลูกโดดใส่ด้วยนะคุณผู้ชมมา ลูกตาปลาแซลมอนนะครับ มาเหลือกมองแล้วเหลือกมองอีกมา เยี่ยมเยี่ยม สุดยอด เยี่ยมเลยครับ โหหัวแม่งสุดยอดจริงๆว่ะ ว่าเนื้อมันสุดแล้วหัวมันก็สุดอ่ะ มาขอต่อเลยครับนี่ครับเนื้อข้างแก้มนะครับ เนื้อข้างแก้มนะครับมา สุดว่ะ สุดจริงๆไม่ได้อวยไปหาซื้อมาผ่าทำเลยครับสุดยอด ปลาแซลมอนแม่งต้มยำสุดยอดต้มยำน้ำใสนี่สุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชม มาโอเคครับฝากไว้ด้วยนะครับ ก็เป็นเมนูง่ายๆเลยครับวัตถุดิบก็คือปลาแซลมอนเป็นหลักนะครับ ไปหาหัวปลาแซลมอนมาครับคุณผู้ชมแล้วก็พวกอะไหล่มานะครับ แล้วเอามาต้มยำน้ำใสทำอย่างที่ผมทำอ่ะ โคตรเด็ดอ่ะคุณผู้ชมโคตรเด็ดอย่าหวงมะนาวนะครับอย่าหวงมะนาวแล้วไม่ต้องใส่น้ำปลานะใส่เป็นเกลือแทนมันจะไม่คาวมันจะไม่ตีคาวน้ำปลาขึ้นมา มันจะเค็มเกลือเค็มเกลือมันจะเค็มนัวๆเพิ่มกับผงปรุงรสของเรานะมาเจอกับมะนาวนะแล้วก็พวกหัวหอม พวกหัว พวก หอมแล้วก็อะไรนะ มะเขือเทศนะโหโคตรนัวเลยครับคุณผู้ชมสุดยอดครับ เอาละครับคุณผู้ชมผมลาไปก่อนนะครับวันนี้ฝากติดตามเมนูด้วยนะครับ อะไหล่ปลาแซลมอนต้มยำน้ำใสนะครับคุณผู้ชม ตาอ้วนชวนหิวหรือเชฟอ้วนชวนแดกนะครับฝากติดตามด้วยนะครับทั้ง เพจนะครับเพจ ตาอ้วนชวนหิวนะครับ แล้วก็เพจ เชฟอ้วนชวนแดกนะครับ เชฟอ้วนเว้นวรรคชวนแดก แล้วก็ YouTube ครับ ตาอ้วนชวนหิวนะครับผม ก็3ช่องทางนี้เลือกติดตามก็ได้เลยนะครับ โอเคครับล่ำลากันนะครับ ขอบคุณมากครับทำด้วยใจนะครับคุณผู้ชมบ๊ายบาย สวัสดีครับ อะไหล่แซลมอน ต้มยำน้ำใส สุดยอด